ว่าถ้าแน่จริงเนี่ย เนี่ยมาเอง
ผมว่าเขาเลย
อย่าส่งลูกกระจอกมา
เฮ้ย
อย่างคุณเนี่ย
อย่าอย่าหมิ่นประมาทว่าส่งลูกกระจอกผมมาในฐานะนักข่าว
เหรอ
เออ
นักข่าวเหรอ
ผมก็ไปคุยกับคุณสนธิที่ห้องเมื่อรอบที่แล้วแล้วถูกต้อง
นักข่าวเหรอเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไม่เห็นรู้เลยเนี่ย
คุณมี มีสิทธิ์ยังไงมาบอกผมลูกกระจอก
ไม่เห็นรู้เลย ไม่เห็นรู้เลยว่าคุณเป็นนักข่าว
คุณอย่าอย่าพูดแบบอย่างนั้นคุณชูวิทย์
ผมได้ข่าวว่าคุณมาอย่างอื่นนะ
อ้าว
เออผมได้ข่าวว่าคุณมาอย่างอื่นนะ
แถลงมาผมก็ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ตำหนิคุณตรงไหนเลยผมก็ฟังคุณชูวิทย์แถลง
เอ้า ผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรคุณนี่
แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาบอกผมลูกกระจอก
โอ้ขอโทษขอโทษขอโท
ผมว่าคุณในฐานะ ผมมาฐานะนักข่าว
ษขอ ขอโทษนักข่าวขอโทษนักข่าว
ถูกต้องคุณต้องขอโทษผมถูกแล้ว
ขอโทษ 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 ขอโทษ
คุณจะมีปัญหาอะไรกับนายคุณว่าไปเลยไม่เกี่ยวกันผมมาฐานะทำงานของผม
ขอโทษ ผมว่าคุณไม่ใช่นักข่าว
ก็แล้วแต่คุณเรื่องของคุณ
เอ้า
ก็เรื่องของคุณก็เรื่องของผมไม่ได้มาทะเลาะคุณคุณเอ่ยก่อน
คุณจะมาทะเลาะกับผมเหรอ เอ้าแล้วยังไง
ก็ไม่ยังไงผมก็แค่ตอบโต้ผมมีสิทธิ์ตอบโต้คุณมีสิทธิ์ตั้งคำถามผมผมก็ตอบโต้คุณได้ไม่ไม่ใช่ว่าคุณจะพูดได้คนเดียว
คุณตอบโต้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่คุณทำไมต้องขึ้นอารมณ์
ก็แค่นั้นก็จบก็จบ
ทำไมคุณต้องมีอารมณ์
คุณเสียงดังก่อนคุณเสียงดังก่อน
นี่ผมเสียงดังเหรอ
ก็ไม่เป็นไรก็จบไปไม่มีปัญหา
นี่ผมเสียงดังเหรอ
คุณจะแถลงข่าวอะไรคุณก็ว่าไปไม่ต้องไปนั่นกับผม
นี่ เอาไปฝากเขาหน่อย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หน้าที่ผม
ได้ไหม เอาแล้วคุณหน้าที่อะไร
ก็ผมเป็นนักข่าวไง
คุณนักข่าวทำผมถามคุณว่าคุณเป็นหน้าที่นักข่าว
เราคุยกันดีๆแล้ว
คุณก็ต้องเขียนข่าวในข้อมูลที่มาจากที่นี่ผมไม่เห็นคุณเขียนเลยนี่
จากคุณรู้ได้ไงผมไม่เขียน
ก็ผมอ่านข่าวคุณอยู่นี่
อันนั้นส่วนในส่วนอื่นมันมีหลายคนต้องทำไม่ใช่เกี่ยวกับผม
โอ้โห เอาเอาเอาหน่อยเชื่อเชื่อเชื่อ
คุณจะว่า manager ก็ว่า manager ไม่จำเป็นต้องมาว่าผม
เชื่อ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 เอาเอาเรื่องมาดูเลย